สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิไปปากเซเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เนาะที่เฮาสิไปปากเซบ่
แม่น
แล้วก็อันนั้นมีเอื้อย
FC จากทางฝั่งไทย
FC จากพังไทยเราฝากเงินมาให้ไปซื้อไก่ KFC หั่นแหละพี่น้องนี่เด้เงิน1,000เนาะว่าเฮาบ่เคยซื้อจักเทื่อจักสิได้บ่ได้แต่ไก่ KFC เฮาบ่เคยซื้อว่ามันมีหรือบ่มีเนาะอยู่ปากเซ
จักมันมีจักมันบ่มีเนาะบ๊อบเนาะ
เออ
กับสวัสดีสบายดีเด้อสิไปหาลองเบิ่งเนาะบ๊อบเนาะ
ย้านบ่มี คันบ่มีก็สิเอาแนวใหม่บ่จัก
คันบ่มีก็หาซื้อแนวอื่นแต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องไปแลกเงินก่อนเนาะบ๊อบเนาะ
ไปแลกเงินก่อน
แม่นเงิน1,000ว่าสิแลกได้จักพันแล้วก็สิไปหา
ประมาณไหน
เลาะซื้อไก่ KFC ลองเบิ่งหั้นนะเฮาแบบว่านี้มื้อนี้วันเสาร์บ๊อบดีใจ
300,000 ปลาย
<laughs> บ่ได้ออกมานะ
วันเสาร์
มื้อนี้ปีใหม่ก็ว่าบีบ่ได้ออกมานะ
บางที่อันไหนมากกับอันไหนเนาะก็ได้ไปคือเก่า
อ่ะ แม่
ไป
เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ปากเซเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วตอนนี้เราก็มาฮอดปากเซแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิให้บ๊อบบี้เขาไปแลกเงิน1,000ข้างหน้าก็เป็นร้านแลกเปลี่ยนเงินเนาะเงินบาทแลกเป็นเงินกีบก็ได้เงินกีบแลกเป็นเงินบาทก็ได้ เดี๋ยวเรามาถาเบิ่งว่า1,000 บาทสิได้จักพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้อง
325,000
ได้เท่าไหร่ก็
325,000
325,000 กีบ 1,000 บาทได้325,000 กีบเด้อพ่อแม่พี่น้อง
320,000
แม่น20,000อันนี้20,000แล้วก็5,000 กีบปะ เดี๋ยวเราสิไปไซบ๊อบต่อไปเลาะหาซื้อ KFC เนาะไก่ KFC
อยู่นี่มีจ้ะ
<laughs> เพื่อมาฮอดกะแลเติบแดดขนาด
อยู่แถวใดเด้
ไปหาอยู่หาซื้ออยู่ไสบ่ไปแผ่น10ก่อนไปยังบ่ค่ะมันมีอยู่แผ่น10ไปใส่หมวกกันน็อกไหม อยู่นี่ก็อยู่ชั้น2 เนาะบ๊อบ
ตอนนี้ โมมี่อันนั้นเนาะโมมี่ KFC สามในนี้ก็ได้
จักมันมี
อันนั้นแต่บ่
แต่ไก่ทอดปฏิบ๊อบลงไปเบิ่งปะ
ไป
ตอนนี้ปีใหม่อยู่ชั้น2ก็ว่าปีเดี๋ยวสิลงหัวคันไดเดือนวะ
สิลงไปขึ้นเนาะ มัน
ลงหัวคันไดเดือนวะ
อันนั้น นะ
โดดไป
โมมี่
ยันโต อันนี้บ๊อบ
ไป
อันนี้ทางหน้าทางหน้า
นี่บอก
มัน
โมเมนนะ
บ่แม่นเด้เนาะ
เป็นแบบไก่ทอดซื่อ
มันเป็นไก่ทอดซื่อๆมันบ่แม่น KFC
ๆมันก็คือสิแพงมันแพงแน่นี่
บ่มันแพงมันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามันบ่แม่น KFC หั่นน่ะ
โมเมนได้อยู่รอบ2-3ตอนเนาะ
<laughs> การย่างมาทางนี้บ๊อบ
ไก่ทอด
อยู่แพนซิปมันอันนี้ร้านขายข้าวมันบ่ได้นะบ๊อบเนาะ
มันบ่มี
มีหน่อยเดียว หันเด้บ๊อบ
ใช่
หันเด้มันเป็นกาไก่อยู่ทางหน้าหันนี้
มันสิมีบ่เนี่ย
อันนี้มันเป็นกาไก่แต่มันบ่แม่นไก่ KFC ได้สงสัยเป็นไก่ทอดธรรมดา
ถ้า ไก่ทอดกรอบซื่อๆข้าวเคียนใส่
ย่านเนาะไก่ทอดกรอบ ถ้าเป็น KFC มันก็สิมีหน้าร้านว่า KFC แน่เนาะค่ะแม่นร้านขาย KFC
บ่มีบ่เนี่ยอันนี้มาเนาะบ่มีมันนอกบ่มีไผกินเนาะ
จากแล้วนั่งอยู่ไสหั่นบ่
นางเก่าที่เราเคยอยู่
<laughs> เพื่อนหลังเก่าที่เราเคยอยู่คักอันนี้เนาะ นั่งเท่ๆว่าสิถ่ายสิเอาถ่ายรูปให้
มานะมาทางไกล
เอาทีว่าสิไปเบื้องนะว่าไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีก
เกียน
ตอนนี้เกียนอยู่หน้าแพนซิปมอเนาะหลังจากที่เรา หาไก่ KFC บ่เจอเนาะพ่อพี่น้อง
เดี๋ยวแต่มันฟูใช่เนาะฟู
บ่คูหรอกว่างามอันนี้เนาะเกียนเนาะ
ฮะ หาเนี่ยได้เกียนเนี่ย
โอ้ยแต่ก่อนอยู่บ้านเฮาก็มี
เขาขายเนาะ
เฮาก็เคยขี่เนาะว่าเกียนออกมาหน้าเนาะขี่เกียนออกมาหน้า แปลว่าไปทางหน้าบ๊อบเขาเขียนว่าจะได้ไปเบิ่ง
ใช่
อยู่นี่ก็อยู่หน้าแพนซิปมอเด้อพ่อพี่น้องทางนี้
อ่านมาเป็นเนาะ
หน้าห้างแพนซิปหาไก่ KFC ก็บ่เห็นซ้ำบ๊อบเขาไปยืนอยู่ข้างในเบิ่งฮะ
ต้องขาย
ขาน้อยจ้าหักเจ้านิรันดรป้า <laughs> ขาน้อยจ้าหักเจ้านิรันดรถ้าเป็นภาษาไทยกันนะสิแปลว่า คอย ฉันจะรักเธอตลอดไปนิรันดรนี่ยังไง
จนเอียงใจที่กันดอก
<laughs> ว่าพี่ว่าครั้งนี้ว่า
ใช่
ครั้งนี้ข้างหน้าข้างหน้า
ใช่ ทางนี้ก็ห้องก็ต้องจีบได้ด้วยกระโดด
จีบได้เด้อตัวนี้ โอ้บ๊อบจีบได้เด้อ <laughs> ปีหน้ามาที่บ๊อบ คักอันนี้เนาะ
จีบได้
ภาษาลาวงามอยู่เนาะใครได้เป็นคน บ๊อบยังอีกบ๊อบยังอีกสองอันผูป้าปะ
เดี๋ยว
ยังอีกสองอัน
ขอให้เจ้าเนี่ยขอใจเจ้านี่ ขอในเป็นยังใจจ้ะ
ยังวะ ขอใจวะนี่ ขอใจเจ้าแน่วุ้ย
ใจดำๆจ้ะขอแน่
<laughs> คืออะไร
ใจดำๆอีกแล้ว
ตัวนี้ยังวะตัวนี้
ลงหักเจ้าพูดแล้วบ่
ลงหักเจ้าหูบ่อุ้ย ลงหักเจ้าหูบ่
ลงหักเจ้าหูบ่ หูบ่ว่าข่อยลงหักเจ้ามาแต่โดน
<laughs>
หิน
หักอันนี้เนาะ
ตึกหนักเนี่ย อันนี้
เอ้ยตัวนี้ยังอีกหนึ่งว่า ยัง
ใจเฮียอยู่หมองนี้เนาะ
ใจเฮียอยู่หมองนี่โอ้ใจเฮียอยู่หมองนี้
หมองนี้เนาะ
หมองนี้เนาะ
หมองนี้แล้วมาเก็บเอาเนี่ย
<laughs>
ใจเจ้าเฮียของสิเก็บเอาคือกัน
เบิดนะบ่เบิดนะยังแต่อยู่เบื้องนะพูดได้ปะ แล้ว คือพักสมิกนี่บ่เก็บเอาไปกินกับป่นเป็นยังวะ
บ่แม่น
เป็นหยังสิมาเก็บเอาของเขาเนาะบ่ กินได้บ่จัก
นี่อันนี้เขาก็มาปลูก คือไหน
ผักสะมีกบ่จักบ่
มานา
เอาไปกินกับลาบได้เด้อนี่
ในการตอนนี้เขาหาไก่ KFC บ่มีเนาะ ถามเจ้าของร้านเขาก็เขาว่ามันบ่มีอยู่ปากเซเลยก็เลยมาซื้อพิซซ่า
แม่น แม่นก็เลยมาซื้อพิซซ่าถาดใหญ่ถาดหนึ่งถาดน้อยถาดหนึ่ง
ถาดหนึ่งแล้วก็
แล้วก็ซื้อไก่ทอดสองสูตรเนาะบ๊อบเนาะ
ชุดหนึ่ง50,000
แม่นชุดหนึ่ง50,000ไก่ทอด
เป็น100,000
<laughs> เด้อเดี๋ยวปีใหม่สิสั่งอันนี้ว่า
เนี่ย
พิซซ่าถาดใหญ่ถาดเท่าไหร่ก่อน
ถาดใหญ่74
ถาดใหญ่74ถ้าเป็นเงินไทยก็240 บาทพิซซ่าถาดหนึ่ง240 บาทถาดใหญ่
แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ถาดน้อย ถาดน้อยถาดหนึ่ง54,000ถ้าเป็นเงินไทยก็175 บาท
แล้วก็
แล้วก็ไก่ทอดสองสูตรสูตรหนึ่ง50,000ถ้าเป็นเงินไทยก็160
สองจุด
บาทสองสูตรเนาะแบบเนาะ <laughs> สองสูตรเท่าไหร่เนี่ย160บวก160เป็นเท่าไหร่
สองจุดนั่นเท่าไหร่ 110
ไหลแล้ว 228,000ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ740 บาทเนาะพ่อพี่น้อง ของที่เราสั่งมา ตอนทางอีว่าสิซื้อ KFC หั่นแหละเนาะมันบ่มี KFC ก็เลยซื้อพิซซ่านำแล้วก็ซื้อไก่ทอด นี่
เออนั่นน่ะ
ไก่ทอดสองสูตร <laughs> ทั้งหมดนี่ประมาณ740 บาทเนาะถ้าเป็นเงินไทย ใส่บ่ใบบิลมีใบบิล
หอมสุด
เดี๋ยวเมื่อเจอกันอยู่บ้านเนาะเดี๋ยวเราสิเมื่อแล้ว ใจเด้อ เมื่อมาแต่เซ่บ่นี่ ไปอาสามไปได้อยู่ดอก
ๆได้
ได้อยู่ได้อยู่
เออคันสัน
ฮอดนะคะได้อยู่ เดี๋ยวกันเด้อบ๊อบ
อันนี้ซอโจเจ้ากระย่างเอา
เออสิฮอดนี่แหละ
เดี๋ยวกันบ๊อบ
โอ้โอ้โอ้
โอเคไป
โอ้ยขอบใจลูกเอ้ย
จะมาแต่เซ่
บ่มาตะยานเขาไหลเจ้า
อ๋อ
สบาน
โอ้ขี่รถเวี่ยงมาบ่
รถเรียกมาเด้รถคันนี้เนี่ย
และตอนนี้บ๊อบบี้ก็มาแล้ว <laughs> ไปส่งหอไซบ่มัน
ถามว่าก็ถาม
ทาวัดบ่ ทาวัดนะคะนี่เราเอาอันนี้ให้
แต่มันอ่านได้บ่เนาะ
หยอดวายบ่
แต่มัน อ่อนแต่มันแก่นะ
จากคันนี้พ่อแม่พี่น้องถ้าไผบ่ทันได้เคยเห็นหยอดวาย นี่ก็เป็นพิซซ่ากับไก่ทอดเนาะที่เอื้อยฮักเอื้อย FC จากทางฝั่งไทยที่เพิ่นที่อันนี้เอื้อยคนที่เล่านะนี่รู้จักอยู่
มันจักร้อยป่ะ
เบิดประมาณ700
เอาเจ็ดดอก
700กว่าบาท700ปลาย คนที่เอื้อยเราผากขนมมาให้กับปลาหมึกอันนี้เรา
เอ้ยอันนั้นบ่
แม่นเอื้อยอ้อม ยังสิออกมาหน้าอยู่ได้นี่เนาะบ๊อบ <laughs> ยังสิเอาไปสู่พวกเอื้อยจ้อยน้องอันกินอยู่หน้าน้องนิ้ว
สิบ่ยากเอาบ่คลิป
บ่ยากวันใดดอก ปะพายเดี๋ยวข่อยสิซ่าน้ำเหือหลายเติบ ปีใหม่ซื้อมาสองถาดเนาะให้พี่น้องเดี๋ยวสิเอาไปแบ่งให้นี่เอื้อยแมงถาดหนึ่ง ซื้อมาสองถาดแบ่งกันคนละถาด <laughs> ไผได้อยู่เฮือน น้อยๆทำไร
โอ้
เอาพิซซ่ามาให้
เออ
นับอันได้คนละอัน
ว้า
อ่ะ
ชื่อ
แมน
โอ้ขอบใจนะเด้อสวัสดี
ใหญ่พังไทยเล่าเดียงนะก็ได้แบบคอยซื้อมาสองอันก็ได้มาแบ่งกันคนละอัน
บ่ โอ้
นับอันได้คนละอัน
ดราม่าพิชาอีกบ่เลยเด้อ เจ้าจะคิดนะ ว้า
เอาแบบ
เออ
ว
ชุกอย่างนี้เลย
เฮ้ย
เออ
สู้อยู่ไส
อะไรนะ
เออคอยบ่ค่อยมากหรอก
อะไรนะ
ไปบอกไอ้จุกเบื่อแล้วมา
อ๋อ
ผมได้ยินว่าอะไร
ป้าได้ยินเรื่องของกินมาไว้ว่าเถอะเนาะ
ลอง ชิมก่อนคำหนึ่ง
เออคนละอันเดี๋ยวสิออกมาหน้าก่อนเดี๋ยวสิเอาไปสู่พวกเอ๋ยจอยกินหั่นเด้
เออขอบใจเด้อ
เออ
สวัสดีพี่น้อง ขอบใจได้หลายเด้อ
อ่า
ใจได้หลายสำหรับพิซซ่ามื้อนี้
เออเดี๋ยวสิออกมาหน้าไปว่าไฟสิออกมาหน้าน้องกัน
บอกกระโดดขอบใจเด้อ
เดี๋ยวเฮาสิแบ่งไปให้แม่ปีใหม่ก่อนจังสิออกมาหน้า
จักอัน
เอาสองอันก็พอแล้วก็เอาพิซซ่านำ
พิซซ่าเอาเดี๋ยวนี้
เอาได้บ่ เดี๋ยวเอาอีกติอัน ไว้ให้อีแม่ แล้วเฮาก็สิเอาไปให้ครูจอยน้องอันผู้เขาน้องนิวกินอยู่น่ะ
เอาอัน นี่ก็มาน้ำเขา
แล่นไว้ไว้ แล่นมานิวแล่นมา ไปไว้
เอ้ยจอยแบกไม้
<laughs> บ่เกิดจอยแบกใหม่น้องมาแบกมาใส่ดิ
สวัสดีพี่น้อง
อาดาถือ
หน่วย
ไปผูไปเตาเฮาผูเฮ้อ โอ้อินนี่กี้ ป้าคือสื่นแท้ อินนี่ กี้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  โอ้ เอาอินนี่กี้
นี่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 
นิวนิว มาแต่ไสนิว
เท่หรือว่าเอ่ยปี
เพ่นแต่เฮิงแล้ว
หรือว่าคือ
กินข้าวเพ่นเอาบ่
ด้วย เป็นยาว กินเจียวอย่างนี้
กินแจ่วบางอย่างนี่
เย้
ฮะ
สวัสดีพี่น้องงามๆมึง
สวัสดีพี่น้องงามๆเบิ้ง
ไอ้พี่น้อง
แน่มึงก่อนแน่มึงก่อน
เนี่ยมังกรก่อน
แม่มังกรแม่มังกร
สบายดี
อะไรนะ
สวัสดีพี่น้อง
นิ้ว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 
ปลาไปเตาฮอปลาไปเตาฮอปลาพิซซ่า
เขาจับ
ไอ้ขอยังจาก จะเคยกินหรอวะ อินดี้ก็น้องกี่กับมาน้ำเฮ้ยมือนี่
มากับจัดด้วยค่ะ
โอ้ยขอที่ไหน
จะขอดิน้อง
เอาละ ฟังมึงสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีคุณใจ
สวัสดีลูกสวัสดีเดี๋ยวลูก
สวัสดีเด้อเปิดมาเลยใจ
เอาแขนเบิ้งแขน
แค่เพื่อน
แทน
แอบ
แขนเปิด
เอาให้อีเมลออกอันหนึ่งให้อีเมล
ยังไงกินอันหนึ่ง
เอาบ๊อบขายไก่ทอดนะซื้อมา
ถือสักถาด
สอง
2 ถาดแบ่งให้น้องน้อยๆถาดหนึ่ง
ไปนิ้วไปดังมือกัน นิ้วนิ้วนิ้ว
ถาดหน่อย
ไปล้างมือก่อนไปดู
บ่ละน้องคน
บ่ด่างเราใจกินเลย
ร่างมาแต่แรงมาเดี๋ยวนี้
เห็นอยู่แล้วเห็นจะมาแต่แบ่งไหม
ตัวนี้
เดี๋ยวเจ้าจะหูว่าไก่เท่าไหร่ไก่100,000เนี่ย
อันนี้
บ่ทันว่าแสนหนึ่ง
เอาไว้ให้แม่สามเนาะ5 6 7 8 9 10 11 12ใส่ยะใส่
เอาไปให้แม่สามตอน นี่ไก่ทอดเนาะให้พี่น้อง
น้ำแจ่วอยู่บ่ภูเขา
ตอนที่อีเราสิซื้อไก่ KFC ก็จะหาจังได๋ก็บ่เห็นสงสัยอยู่บ้านเฮาบ่มีบ่เคยมีอยู่บ่
ไม่เหรอ
สุกอยู่บ่ได้เสียงเขาก็
อยู่บ้านไหนบ่มีมันมีแต่ไก่ทอด
มึงห้างเลยเหรอ
เพราะว่านี้มันต้องเป็นแบบสาขาเขาหูจะขาย KFC มันบ่ได้แบบนี้
อืม
บ่เห็นนะเห็นแต่อันนี้
อันนั้น แซ่บบ่ภูเขา
แต่ว่าต้องเลือก
โดยสั่ง
<laughs> กินได้หลายเขาแสบกินได้หลายจังสิได้ใหญ่ไว
และ แซ่
หมูบ่อย่างอื่นจ้ะ
ๆกินได้หลายจังสิใหญ่ไวๆ
หมู
<laughs> ย่างเข้าตานิ้ว
ญี่ปุ่น
แบบ
ข่อยกิน
มันจะกูเพิ่มไขมัน
ปีใหม่เดี๋ยวสิกินกระทอด ปีใหม่มาท่านได้เคยกินพิซซ่าจักเถื่อเดี๋ยวจังหน่อยสิลองกิน <laughs>
ถาดเท่าไร
ยังก็
ถาดเท่าไร
ถาดหนึ่ง74,000
พอกินนะเนาะ
พอกินอยู่อ่ะ
น้ำแจ่วอันนี้มาใส่พิซซ่าคือสิแซ่บเพิ่น
ดองมันหัว
นะบอกน้ำเจียวไก่ตัวนั้น
น้ำเจียวไก่แล้วด้วยครับ
ไก่มันก็บาน แซ่บ
บ่เห็นแดนถึงภูเขาแต่นิวแดนมาละ
<laughs> แต่นี่เนี่ยโน้ท่านนะท่านนี่ขาสั่นได้ กินได้หลายล่ะใหญ่ไว้จังหน่อยจังสิได้เรียนไว้
เอานี่เจ้าน้ำแจ่ว
นี่จะได้ทำเจียว
น้องมันกินได้หลาย
นี่จังได้เด้ผูพักเข้ากันช่องใบค่ะ
ข้าน้อย
นี่ว่าพักให้เขาเดี๋ยวนี้
บ่เท่านั้นเนี่ย
ป้าเธอไม่ค่ะยังเคยเห็นพักใบเดียว
<laughs> ไก่ทอดเนาะแพงกว่า
ค่ะ
KFC หูว่าจาก
ให้ของ KFC
300เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแบ่งให้อีแม่3ขาอยู่บ้าน
กล้องห้าวอีหยังนี่เขาจะว่ามันเสียดาย
300 กว่าบาท <laughs>
เขาลวก <laughs> ไก่ลวกให้
ไก่ลวกให้ผักสุกเลยมัน
มันเหาะเนี่ย
ส้มเนี่ย
หอนสมบ่เนี่ยใส่ซอสร้ายมันก็สมแต่ว่าน้อง
นะ
ใช่ปะลูก
เพชร
ในสายมันถือตัวเองเนาะ
เผ็ดบ่
เพชร
กินชูกินมันนอกกินมันนอกเขา
กินได้หลายจะสิได้ใหญ่
แซ่บเบิดจ้ะ
ก็แซ่บเนาะเอ๋ยเจ้าเนาะพอกินเนาะ
เอามานี่นี่
อืม
กินเนี่ยไอ้จ้อยมันเบิด
อธิบายรสชาติเบิ่งค่ะนิวรสชาติมันเป็นจังไดนิว
มาสองนะ
ครับ
แซ่บมีความสมความเข้มหรือว่าความอิหยังอยู่บ่
แพม
พอ
<laughs>
สมบ่จะเข้ม
สมมาอย่าเข้ม
ป้าจนติดแก้มเนาะ แต่เขาบ่จื้อบ่ว่ากินพิซซ่า
เอออยากได้เข้ามาจักว่ากินพิซซ่า
ไปกินไปกินไปกินข้างในเบิ้ง
ปลา
ตอนข่อยขี่เรือไปกับอีโดเพิ่นห้องใส่ข่อยว่าจังได๋ให้แกจอดตอนนี้บางสาวนี่
ขนมไม่ได้เหรอ
ซื้อขนมได้หลายบ่ <laughs> ตอนไปบางสาวนี่ห้องใส่ซื้อขนมได้หลาย
มาสิใส่แจ่วให้บ่มักเป็ดบ่หมอนี่
ใส่แจ่วมันจังแซ่บ
เอ้า
ซอส
ไอ้ร้านมันก็เฮีย
มึง ก็ ก้มปากเออก้มปากเอา
กินในที่นี่พักไผสิกินนี่พัก
ผักมันดูอ่ะ
ผักมันได้เนาะ
ผักของปนกับไม่อ่ะ
ผักถึงหา
ตกใจเด้อเนาะ300เห็นนะ
อู้อู้ไปกินได้บ่
<laughs> ไก่ 300
กิน
เอากินยั่วๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งมั้งคะนิว
กินได้บ้าง
ยั่วๆเด้อนิว
โอ้ยกินมันนี่เบิ้ง
บุยคนดอ
เอาติแหละ
คนไม่เคยกินมัน
<laughs> ถึงใจวะนี่นิว
เอ้า
บักอินดี้ได้อสะกับบักกี้ได้อสะ
มันกินได้อยู่
เอาขาไก่ให้มันเหลือจอย
กระดูก
กระดูกซะ
กระดูกมันสิกินได้บ่
กระส <laughs> บ่ได้ก็ได้เอานอกจากใจมามันนอกเนาะ
บ้านเฮามันจะกินกระดูกเลยว่ามาบ้านเฮา
มันเดือดมันบ่ได้หั่นนะ
โอ้
กระดูกอาหารดีแต่มานะ
ยกินได้บ้าง
มันก็อยากกินสิคือกันเฮาบ่ให้มันกิน
ปอนิว กินยั่วว่าหั่นนิวว้าวคือแสบแท้
เดี๋ยวเอาใส่ฉากเข้ามาเอา เพิ่นเอามา
<laughs> ให้บักอินดีกับบักกี้อีตน
เอา
แล่นลาดหมอกี้กับหมออินดี
มันเห็นหมดภูเขาแดงก็แลนนับเด้อเดินมาแลนก่อนภูเขาบ่
แล่นนำนะ แล่นก่อนอีกอะจอย
ป้าเมื่อกี้
มามันยังแล่นบ้าน
เออมาแห้งแดนไว้
เอาละ
แบบ
กระดังบ่
เอาซอสใส่ในที่ท้อง
บ่
พ่ออ่ะ
สมสม
กล้วยภูเขาไปหาใหม่จะกูบ่ได้หาใหม่ใหญ่
ข้อยเห็นอยู่แล้วเกี่ยวแบกใหม่มากมัน
จะแบกมา
บ่ตัวแบกตูนบ่ได้กูเลยไปแบกผู้เดียวบัดนี้แบกโคนตัวนี้ฮะภูเขากระเต้ากระเต้อะไรกูเลยป้าจะภูเขา
ใหญ่มัน บ๊อบบี้เคยกินนะบ่ KFC บ๊อบบี้ว่าท่านได้เคยกิน KFC เนาะกินแต่พิซซ่า
เก็บจีตัวนี้บอก
เมืองสิลองเอาให้บักกี้กินนี่มันบักคัก
อย่านะบ๊อบกูยังบ่ทันได้กิน
มันเป็นแน่
<laughs> สิเอาให้มากินจังได๋
เออนอนดื่มค่ะ
โอ๊ย
มีห้องปีอ่ะ
มันไม่ของมา
นี่บักภูเขาได้กินสองอันน่ะบ่ได้
ของคน
น่าเห็นบ่เห็นบ่
เออนะโมเมนต์ของมาของคนหนอนน้องยังว่าโอ้
ไปกินนะเบิ้ง
คันมากินก็ให้ให้มัน
ไอ้บ๊อบ
ปะ
ป้า
ปะ ตาสวดออกมาเลย
สัตว์มักหยองเฮ้ย
กินบักย่อเข้าไปได้เติบ
แต่พี่ดึก
กำลังตื่นแต่เนาะนะหิวข้าวป้อนข้าวมึง
บอกกำลังตื่นแน่นอนวันนี้
ให้ว่าบ่จอย
มาหา
เบ้าคนหูดีคนบ่ให้
เย้ วันนี้เลยใจทั้งดื้อกินมาเบิดเอามาให้เอ่ยกินเด้อ
มันสม
เอามาพี่ขั้น
ถมแห้งแฉะบ่
จะบ่กินมาให้เอ่ย เอามา
น้ำเอาบ่เอามาเนาะ น้ำก็บ่เอามา
ตัวนี้เป็นของปีใหม่เนาะพ่อพี่น้อง เป็นเทื่อทับอีเด้อเกิดมาบ่เคยกินพิซซ่าจักเทื่อลองเบิ่ง เบิ่งสิเอาซอสมะเขือเทศ
ไปกรุงเทพมึงบ่ได้กินไป
เออ
เขาไปกรุงเทพเขาบ่ได้กินพิซซ่าจักเทื่อ
เออ
จากได้มากินซอสละลาย
ไว้
คือว่าได้เนาะมักสุ
เทื่อทับอิดมาเด้อพ่อพี่น้องลืมเอิ้นเนาะกินจน
อ่ะเขากินทางใดไหม
กินอะไรก็ได้
มาเด้อพ่อพี่น้องว้าว
กินทางใด
กินทางนี้ต้องแซ่บ
บ่แม่น
เอา
อืม
เอาแม่
แสบแห้งเนาะ แสบแห้งไปก็ได้ แสบบ่ดุ แสบ
ถามว่าเนี่ยกินเบิร์ดแล้วพวกเขา เดี๋ยวสิกินแล้วสิอธิบายรสชาตินะ
กินนะ
เรื่องเกิดจ้ะ
แต่พัก
โอ้ ต่อมาละอีหนัง
รสชาติของพิซซ่าก็สิแบบว่า
ไปกินพิซซ่าได้มาหน้าเฮ็ดหยังพัดว่า
จอกแบบอหย่างว่า มันๆเนาะแบบแป้งเนาะ
แป้งนะ
อาถ้าที่เปลือกเลือด
แบบแป้ง มันๆนุ่มๆพ่อพี่น้อง
ของในท้อง
แต่ว่าสู่ตำบักหุ่งบ่ไร
เลือดไอ้ใหญ่ที่นี่นะไอ้เปี้ย
ตำหุ่งแซ่บกว่า
ฮะ
คือเลือดนี่
คือแบบยังน้ำจิ้ม
คือเลือดนี่นะน้ำจิ้มเหมือนเนี้ย คือเลือดนี่ เขาเลือดใช่
กินโนดเข้าบ่อิ่ม
ไก่ทอดแซ่บกว่า KFC เออแซ่บกว่าพิซซ่า พิซซ่ามันจะแป้งนาน
ไก่ทอดเปิดแซ่บกว่า
มักไปมักมัดเนาะ
มันแซ่บใจสำหรับ
ใช่อะ
ทำจุดลูก
น้ำจิ้มนะคะ
ถาดหนึ่งกินผู้เดียวเวิร์ดบักอัน
อร่อย โอ้มันสีโดนแน่
ไม่ค่อยกินผักว่ะ
ผักมันหยบเลย
ผักงามโพดเนาะ ผักมันแซ่บได้แพงไว้
เกิดมาเขาไม่เคยเห็น ไก่ทอดซ้ำดอยนะหน่อยเดือนเนาะ
11 12ตอนนี่แหละ
11 12ตอนเนาะ
ตอนออก10,000เพิ่ม
พี่เลือกนั่นเลยจ่อย
พอเฮ็ดจุดอกซัมพอเขาจังรู้ไอ้หารเขา
ตอนหนึ่ง10,000
<laughs> ตอนหนึ่ง10,000นี่
ตอน10,000เด้อพี่น้องเอ้ย
10,000จักบาท
10,000
40 บาท
แม่นบ่บ่ถึงอีโด
30บ่
52 บาท
นี่ผมขอยคิดว่า20 บาทมันไหน 5,000
ข่อยซื้อไก่ค่ะ
52 บาทจะบังกัน
32 บาท32 บาท
ซื้อไก่ทั้ง300แล้วก็ซื้ออันนี้อีก
บ่อันนี้ไข่บ่แพงส่วนนี้นะ ถ้าแซ่บก็แซ่บคนละแบบ
เดี๋ยวของเนื้อแซ่บอยู่บ่บอกท่านผู้ชมแน่
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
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 แซ่บหืม
แซ่บแหนบ่ป้าเด้อเนาะซองอายน้องเพิ่นนี่แซ่บเนาะพี่น้องเป็นเทื่อทำอิฐเด้อที่ปีใหม่กินพิซซ่าก็แซ่บเนาะมันก็แบบแซ่บแตกต่างกับไก่ทอดพิซซ่ามันก็สิออกแบบแป้งๆมันๆหั้นนะ
ก็ บ่สุกเลยสักที
เขาบ่ได้กินตอนนั้นเขาไปจักไปไสไปสวนว่าตอนบ่สุกกินเขาบ่ได้กิน แต่การสุดท้ายนี่ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะเอื้อยฮัก
ขอบคุณขอบใจถูกนะดิ
FC จากทางเมืองไทยเอื้อยออนที่
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เพิ่นส่งเงินมาให้ซื้อพิซซ่าเนาะ
ไปเด้ อ
ขอบใจได้ๆเด้
แซ่บอันนี้มื้อนี้
อ
แซ่บได้พี่น้อง
เฮ้ยได้เด้อ
คุ้มค่าขนาดเนาะได้กินพิซซ่าได้กินอันนี้ ได้กินพิซซ่าแล้วก็กินไก่ทอดรู้สึกแบบเป็นเทื่อทับอิฐเลย
นี่ไก่ทอดแซ่บอยู่มันแพงเกิน
<laughs> อินดี้ไก่ทอดจนเบิดเนาะ
กินไก่ทอดแทนไก่ KFC
แม่น กินไก่ทอดแทน KFC เป็นหลอกหาซื้อ KFC แบบ เป็นเท่าไรหารคุณน้องบอบเนาะ
โอ้ยอยู่ปากเสหัน
เขาซื้อแบบ
จิ้ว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 
แม่นมันแบบ ปีใหม่ก็บ่ฮู้ว่ามันมีเด้อบ่มีแต่มันคือจังก็หาหลายหม่องอยู่ได้แต่ว่ามันก็บ่มีเนาะ
ถามเขาเขาบ้านบ่มี
อินดี้
แม่น แล้วก็บ่มีอิหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบายเนว
บ๊ายบา
เฮ้ย
บ๊าย
ย
บ๊ายบาย
บาย